สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Online นะครับผม และในวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูสถานที่เปลี่ยนอาชีพคลาสสองของแต่ละอาชีพนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟเวอร์ Gravity นี้นะครับ แนะนำอย่างหนึ่งว่าถ้าจะเปลี่ยนคลาสสองเนี่ย แนะนำให้เป็น job ห้าสิบนะครับ เพราะว่าจะคุยปุ๊บแล้วเปลี่ยนได้เลยนะครับ จะไม่ต้องทำ quest ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ Rune Knight กัน เอ้ย ไม่ใช่ Rune Knight Knight ธรรมดานะครับ เรามาเริ่มกันที่ Knight ก่อนเลยมา เริ่มแรกให้เรามาที่พอนเทล่านะครับสำหรับอาชีพ Knight แล้วก็มาตรงนี้เลยครับ นี่ ขวาบน ไม่ใช่ขวาดิ ซ้าย ซ้ายบนนะครับ มาที่บ้านหลังนี้ เข้าไปข้างในนะครับ นี่ แล้วก็มาคุยกับคนนี้เลยครับ พอนเทล่า Knight Master เมื่อ job ห้าสิบแล้วเขาก็จะเปลี่ยน Knight ให้เราอย่างสะดวกรวดเร็วเลยครับสำหรับเซิร์ฟนี้ แล้วก่อนเปลี่ยนนี้ก็ต้องอัพ skill ให้ครบด้วยนะครับผม มาแล้วต่อมาเรามาตอนที่อาชีพ crusader นะครับ เป็นอาชีพที่เปลี่ยนมาจากนักดาบเหมือนกันนะครับ พี่น้องของ Knight เรานั่นเอง เริ่มมาให้เราเข้ามาที่ map ข้างบนของพอนเทล่านะครับ เรายังอยู่ในเมืองพอนเทล่าอยู่นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอ่าพอเราขึ้นมานะครับ ก็ให้เราเดินตรงมา ตรงมาเรื่อยๆ เข้าไปหนึ่ง warp แล้วก็เข้าไปอีกหนึ่ง warp นะครับ นี่ แล้วเราก็เลี้ยวตรงนี้ เลี้ยวมา เลี้ยวมาขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ เออ แล้วเราก็จะเจอกับ Knight of Guardian นะครับ แต่เราต้องคุยกับคนไหนสักคนนะครับในห้องนี้จำไม่ได้แล้วนะครับ ว่าคุยกับคนไหนถึงจะเปลี่ยน น่าจะ Knight of Guardian นี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ โอเค ต่อมานะครับเป็นอาชีพ Wizard นั่นเอง ก็ให้เรามาที่เมืองกิฟเฟนของเราก่อนเลยนะครับ เป็นเมืองแห่งจอมเวทนั่นเอง นี่แล้วก็ให้เราเข้ามาที่หอคอยกลางเมืองนะครับ พอเข้ามาแล้วเราก็ขึ้นบันไดบันไดนี้นะครับ ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ทางมันก็จะวกวนนิดนึงนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นอีกชั้น ขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> ยังขึ้นอยู่ แล้วก็ขึ้นอีกนะครับ อ่าพอเราขึ้นมาถึงชั้นบนสุดแล้วเนี่ย ก็ให้เราคุยกับคนนี้เลยครับ Magic Guildman เขาก็จะเปลี่ยน Wizard ให้เรานะครับ เมื่อเรา job ห้าสิบแล้วเรียบร้อย และเป็น mage ด้วย เรียบร้อยครับผมสำหรับอาชีพ Wizard ต่อมานะครับเป็นการเปลี่ยนอาชีพ Sage นะครับ หรือตัวเคลือบของเรานั่นเอง ตัวเคลือบตัวโยน เราให้เราไปที่จูโน่นะครับ เมืองจูโน่ และเราสามารถวาร์ปจากที่อิสรูทได้นะครับ เนี่ยเราพอนเทล่า เอ้ย เราไม่ใช่พอนเทล่า เรา teleport นะครับ teleport ไปจากอดิบาลัน เอ้ย จากอิสรูทไปอดิบาลันนะครับ แล้วก็อีกต่อหนึ่งก็คือจากอดิบาลัน วาร์ปได้ปุ๊บไปจูโน่ได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานั่งเรือเหาะ เอาละครับ แล้วพอเรามาถึงจูโน่แล้วเนี่ย ก็ให้เราเดินมาเลย เดินขึ้นมาตรงนี้เนี่ยครับ เดินตามผมมาเรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับ ตามมา ตามมา แล้วก็ทะลุมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง ฝั่งขวานี่ อ่า อ่า เราข้ามสะพานมานะครับ แล้วก็มาทางนี้มาเรื่อยๆ ปึ๊บปั๊บ แล้วเราก็จะเจอกับบ้านตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือมันจะเป็นหลังคาสีฟ้าๆนะครับ มีแฉกๆเป็นประกายติดอยู่ข้างบนนะครับ นะ แล้วพอเราเข้ามาก็ให้เราเลี้ยวซ้ายมานี่นะครับ แล้วก็คุยกับคนนี้ Academy Staff เนี่ย นี่ เมื่อเป็นเมจจ็อบห้าสิบแล้วเขาก็จะเปลี่ยนให้เราเป็น Sage อย่างเรียบร้อยทันทีทันใดนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ไอ้สำหรับ Sage นี่ ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็มีอีกที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ซ้ายบนนะครับ ให้เราไปตรงซ้ายบนของจูโน่เลย เข้ามาครับ ที่เดียวกับที่เปลี่ยน high class ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าผม ผมไม่เคยเปลี่ยนไงครับ Sage เนี่ย นี่ครับ มันจะมี President of Academy อยู่นะครับ ของ Sage อ่า ถ้าเปลี่ยนตัวเมื่อกี้ไม่ได้ก็ให้มาคุยกับตัวนี้นะครับ ขออภัยด้วยสำหรับการไม่แน่ใจนะครับ สำหรับ Sage นี้ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นอาชีพ Hunter ของเรานั่นเองนะครับ Hunter ที่ใครๆหลายคนก็ชอบเล่นนะครับ <laughs> ไป เราต้องนั่งเรือนะครับ อันนี้ ถ้าที่ Izlude ไม่มีขาย warp นะครับ เราก็นั่งเรือไป แต่ถ้าเราหา warp ที่ Izlude ได้ก็โอเคครับ นั่งวะ ไอ้นั่ง warp ไป เออ นั่ง warp ก็นั่ง warp ก่อนอื่นนะครับ ให้เราขึ้นเรือมาก่อน และจุดมุ่งหมายของเราที่เราจะไปลงเนี่ย นั่นก็คือ นี่เลยครับ ฮูเกล เพราะฉะนั้นเราต้องไปจูโน่ก่อนนะครับ เอ๊ะ จริงๆเราไม่ต้องนั่งเรือไปจูโน่ก็ได้เนี่ย เราก็วาร์ปไปแบบตอน ตอนที่จะเปลี่ยน Sage ก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ไหนๆอันนี้ขึ้นเรือมาแล้ว ก็โอเค <laughs> จะถึงจูโน่แล้วด้วย มา แต่ถ้าเรานั่งเรือเหาะมาเนี่ย พอเราถึงจูโน่นะครับ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ เราก็มาเปลี่ยนสายที่นี่ครับ เปลี่ยนสายเรือเหาะโดยการคุยกับคนนี้ครับ Domestic Boarding แต่ถ้าเกิดใครมาจากการวาร์ปนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ให้มาคุยกับ Airport Staff คนนี้นะครับ เขาก็จะวาร์ปลงมาข้างใน แล้วเราก็มาคุยกับคนนี้ เหมือนเดิม ส่วนสถานที่ Airport Ship ก็จะอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้นะครับ นี่ อ่า เราก็ไปนั่งเรือเหาะต่อเพื่อที่จะไปฮูเกล ขึ้นเรือไปเลย ตอนนี้เราอยู่ในเมือง อินบรูช และจะเดินทางต่อไปในไม่ช้า อ่า จุดมุ่งหมายต่อไปคือไลท์ฮาเซน เราก็ต้องรอ รอหน่อยนะครับ ระ- ระหว่างการนั่งเรือเนี่ย <laughs> มันจะไปทีละเมืองทีละเมืองนะครับ ไม่เหมือนการวาร์ปที่เราจะวาร์ปไปได้เลย เอาละครับ แล้วเมื่อเราถึงฮูเกลแล้วก็ให้เราลงเรือ ลงยากนิดนึงนะครับ ต้องหมุนจอ นี่ลงมาแล้วก็เดินตรงขึ้นมาทางนี้เลยนะครับ นี่เราจะเจอกับกระท่อมหลังหนึ่งเขียนว่า Hunter อยู่หน้าบ้าน เราเข้าไปเลยครับ เราก็จะเจอกับ Hunter Gilman นะครับ ก็ให้เราคุย แล้วเราก็จะได้เปลี่ยนเป็น Hunter อย่างสมใจนะครับ นี่อย่างเช่นคนนี้ และคนนี้แน่นอนเปลี่ยนไหม ตึ๊บ อ่า เขาก็มาเปลี่ยน Hunter กันนะครับ ตรงนี้เป็นไง เพิ่งจะมี Hunter นะเนี่ยที่มาแล้วเจอคน แสดงว่าคนเล่นเยอะ เอาละครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นอาชีพจาก Archer เหมือนกัน นั่นก็คือ Bard และ Dancer นั่นเองนะครับ ก็ให้เรามาที่มอลล็อกก่อนเลย แล้วก็วาร์ปนะครับ วาร์ปอีกทีหนึ่งไปที่โคโมโด นี่ สำหรับอาชีพ Bard นะครับ จะเปลี่ยนง่ายๆเลยโดยการคุยกับคนนี้นะครับ ทีเดียวเท่านั้นวาร์ปมาแล้วก็คุยเลยตรงนี้โคตรง่าย แต่สำหรับการเปลี่ยน Dancer นะครับ เราจะต้องคุยกับคนนี้นะครับ คุยก่อนปุ๊บ แล้วเขาจะให้เราไปยังห้องรับรองนะครับ นี่ อ่า เขาก็จะวาร์ปเรามาที่ห้องรับรองนะครับ แล้วก็ให้เราเดินมาตรงนี้ ตรงมา นี่คือเวทีนะครับ ให้เราคุยกับคนนี้ก่อนนะครับ คุย คุยสองทีนะครับ กดคุยสองทีกับคนนี้ แล้วก็มาคุยกับคนขวาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ แค่นั้นเขาก็จะเปลี่ยนให้เราเป็น Dancer นักเต้นอย่างสมใจแล้วนะครับ เยี่ยมเลย ต่อไปเป็นการเปลี่ยน บี เอส นะครับ นั่นก็คือเราจะต้องนั่งเรืออีกแล้วแหละ <laughs> เราจะต้องไปที่เมือง อินบรูช ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย เราจะต้องนั่งเรือจากจูโน่อีกแล้วอะ <laughs> สายเมื่อกี้อีกแล้วเหรอ คราวนี้เราจะวาร์ปไปนะครับ อ่า วาร์ปไป อดิบลัน แล้วก็วาร์ปไปจูโน่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วค่อยไปนั่งเรือ จะได้ไม่ต้องไปต่อเรือสองสาย มันเสียเวลานะครับ นี่ แล้วก็ให้เราเดินมาตรงนี้เลยนะครับ นี่ ตามผมมา เข้าวาร์ปนี้ไป แล้วก็คุยกับคนนี้นะครับ เหมือนที่ผมบอกตอนแรก ตกลงเข้าไปเลย แล้วคุยกับคนนี้ ชุดเขียว อ่า เข้าไปอีกรอบหนึ่ง แล้วทีนี้ก็เดินเหมือนเมื่อกี้เลยครับ เดินเข้าไป เดินเข้ามาตรงนี้ อ่า เข้า เข้าสิครับ อ่า ขอให้มันอยู่ใกล้ๆ อินวูด อินบรูช พอดีเถอะนะ <laughs> ไอ้ อ่า เรากำลังมุ่งหน้าสู่ อินบรูช นะครับ คราวนี้รวดเร็วมาก ไอตอนเปลี่ยน Hunter เมื่อกี้นี่ โอ้โห นั่งรอ <laughs> กว่ามันจะไปกว่ามันจะกลับนะครับ โคตรนาน มาแล้ว แล้วก็ให้เราลงบันไดมาเลยครับ ลงบันไดมาตรงนี้ เลี้ยวซ้ายมา หมุนจอนิดนึงเพื่อความเดินสะดวก แล้วก็ออกวาร์ปนี้ไปนะครับ มันจะเป็นวาร์ปในวาร์ปสนามบินนั่นเอง แล้วก็คุยกับคนนี้นะครับเมื่อกี้เพื่อออกมา ออกมา แล้วก็ให้เราเดินมาครับ ตามผมมา ดูแมป เปลี่ยนเนี่ยตรงนี้เลยครับ Blacksmith เราเออใช่ เราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดดูแมปเนี่ย แล้วก็กดคลิกปุ๊บปั๊บ มันก็จะมีลูกศรนำทางให้เลยเนี่ย โคตรแจ่มนะ เราก็เดินตามลูกศรไปครับ แล้วก็เมืองนี้มันวิ่งไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องเดินแล้วมันซับซ้อนนิดนึงนะครับ ก็เลยเนี่ยลูกศรดีกว่านะครับ ใช้ระบบลูกศรนี่แล้วเราก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ ข้างหน้าจะมีเขียนว่า Blacksmith แต่เราจะต้องหมุนถึงจะเห็นน่ะ <laughs> เข้าไปข้างในกันเลย นี่แล้วก็มาคุยกับคนนี้นะครับ Guildsman โอเค ก็เมื่อจอบห้าสิบมาคุยกับคนนี้เราก็จะได้เปลี่ยนเป็น Blacksmith อย่างสมใจนะครับ แค่นี้แล้วเราก็บีวิง ต่อมาก็ มาอยู่กันที่เมืองอัลดิบารันนะครับสำหรับอาชีพ Alchemist ของเรา ก็ให้เราเดินมา วาร์ปมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเดินลงสะพานนี้มาเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป หมุนจอนิดนึงเพื่องงแล้วหลงทาง อ้อไม่หลงนะครับ ไปได้ไปได้ทางนี้โอเค เดินยากซะจริงๆเลยแถวเนี้ยนะ นี่แล้วเราก็จะมาอยู่กับ บ้านของ Alchemist นะครับ ไม่เห็นมีป้ายเขียนบ้างเลยเหรอ เข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับ Alchemist Guildman อ่าพอเป็นพ่อค้าเจ้าห้าสิบเราก็มาคุยกับคนนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Alchemist อย่างสมใจของเรานั่นเอง ต่อมาเป็นอาชีพ Assassin นะครับ Assassin เนี่ยมันจะแตกต่างจาก อาชีพอื่นๆนิดหน่อยคือมันอยู่นอกเมืองนะครับสำหรับสายโจรนี้ มี Monk ก็อยู่นอกเมืองนี่หว่า อ่าพอเรามาที่มอลล็อกก็ให้เราลงมา ข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็ ลงล่างไปอีก map หนึ่งนะครับ นี่ตามผมมา ปั๊บ เป้าหมายของเราเนี่ยคือ map นี้นะครับ จากมอลล็อกเนี่ย อันนี้มอลล็อกใช่ไหมครับ ลงสอง map แล้วก็ซ้ายสอง map เอ้ย ขวาสอง map นะครับ จากมอลล็อกนะครับ ลงสอง map แล้วก็ขวาสอง map นะครับ นี่ มาให้เราเดินมาเรื่อยนะครับ แล้วก็เข้าวาร์ปไป แมงป่องให้ลืม แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ก็วิ่งอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไกลอยู่ มา พอเรามาถึง map นี้แล้วนะครับ map Sandman ที่คุ้นเคย ก็ให้เราวิ่งไปตรงกลางเลยนะครับ นี่ พอเรามาตรงกลางแล้วเนี่ยทำไมมีชุดแดง <laughs> คนชุดแดงเพียบเลยอ่ะ เรามาตรงกลางแล้วเราก็ให้เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตาม สถานที่นี้ แล้วเราก็ให้เราไปเข้าไปข้างในนี้นะครับ นี่ แล้วก็คุยกับคนนี้นะครับ กิลด์แมน เมื่อเป็นโจร อาชีพ thief นะครับ job ห้าสิบ ก็มาคุยกับคนนี้แล้วเราก็จะได้เปลี่ยนอาชีพเป็น Assassin นั่นเอง เอาละครับ เราก็ยังอยู่กันที่มอล็อกนะครับสำหรับตอนนี้ สำหรับการเปลี่ยนอาชีพ Rogue ของเราก็ให้เรามาที่มอล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ warp warp ไปที่ อันล่างสุดนะครับพาลอสไลท์เฮาส์ประภาคารนั่นเอง เอ้ย โอ้โห ตกใจ <laughs> warp มานะครับ แล้วก็ให้เรา เดิน มาทางนี้นะครับ ลงบันได ลงบันได เลาะขอบ เลาะขอบมาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เราก็จะเจอกับ warp ตรงนี้ หมุนนิดนึง นะ เข้ามา ลงไปเลยนะครับ เปลี่ยน Rogue เปลี่ยนโจรนี่ต้องลึกลับหน่อยดิ แล้วก็ลงอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่าวะ ใช่ครับ ลงอีกชั้นหนึ่ง โดยการหมุนและหมุนและหมุน <laughs> นี่พอลงมาที่ชั้นที่สองที่สามเลขสองหรือชั้นสามดี ก็จะเจอกับ Rogue Guildman นะครับ นี่ถ้าเป็นติ๊บจ็อบห้าสิบเนี่ย คุยกับคนนี้ก็จะเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยนให้เราเป็น Rogue อย่างสมใจนะครับ ไปเป็นแก๊งชุดแดง <laughs> ที่อยู่ตาม map เก็บเงินต่างๆนะครับ ต่อมาเป็นอาชีพสาย support อย่างเช่น Priest นะครับนะ ให้เรามาที่พอนเทล่านะครับ ที่เดียวกับที่เปลี่ยน Knight เลย แต่คราวนี้เนี่ย เราจะเดินไปที่ขวาบนนะครับ ของ Knight เนี่ยซ้ายบนใช่ไหมอันนี้ขวาบนนะครับ ไปที่โบสถ์กัน จริงๆก็ที่เดียวกับที่เปลี่ยนอโคด้วยนะครับ เอ๊ะแต่ว่าอโคเนี่ย เราเปลี่ยนที่ Academy ตอนแรกได้เลยนี่หว่า อ่าให้เราเข้ามาในโบสถ์เลยนะครับ ขวาบนตรงนี้ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราตรงมาแล้วก็เลี้ยวมาห้องซ้ายนี้ แล้วก็เข้าไปข้างในให้สุด เราก็จะเจอกับ High Priest นะครับโทมัสบิชอปอ่า เขาก็จะทำการเปลี่ยนอาชีพ Priest ให้เรานั่นเองนะครับ เมื่อเราเป็นอโค job ห้าสิบ แล้วมาคุยกับเขา แล้วก็ up skill หมดแล้ว นี่ เป็นอาชีพที่เปลี่ยนง่ายอีกอาชีพหนึ่งนะครับ Priest เนี่ย ต่อมานะครับเป็นอาชีพ Monk ของเรานั่นเอง สายพระบู อ่าต่อยให้ยับนะครับพระบู เราก็ยังอยู่กันที่พอนเทล่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับการเปลี่ยน Monk แต่ว่า Monk เนี่ยเอาอะไรเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า Monk เนี่ย แต่ว่า Monk เนี่ยเราจะต้องเดินออกมาทางขวามือของพอนเทล่านะครับ เปลี่ยนนอกเมืองเหมือนสายโจรเลย อ่าพอมาแล้วนะครับ จุดเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือ ตอนนี้เราอยู่ที่พอนเทล่าออกขวามือมาใช่ไหมครับ เราก็ต้องขวาแล้วก็ขึ้น แล้วก็ขวาแล้วก็ขวา <laughs> จุดจุดมุ่งหมายของเราก็คือ map นี้นั่นเองนะครับ อ่า ตามผมมา พอออกขวามือมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราวิ่งเลย วิ่งมาที่วาร์ปต่อไปนะครับ ขวาบนของเรา มีอยู่วาร์ปเดียวนั่นแหละ เข้าไป อ่า แล้วคราวนี้จะมีทางแยกแล้ว ให้เราไปทางขวาบนเหมือนเดิมนะครับ อ่า มาถึงแล้วครับ ขวาบน เราก็วิ่งไปเข้าวาร์ปไปนะครับ วาร์ปนี้ มา แล้วเราก็วิ่งต่อไป <laughs> โอ้ ทีเดียวถึง ขวาต่อนะครับ แล้วก็เข้าไปเลย หรือว่าจริงๆคุยกับคนเมื่อกี้ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุยกับคนเมื่อกี้ไม่เปลี่ยนเนี่ย ก็ให้มาคุยกับคนนี้นะครับ อามองเนี่ย ไปให้พ้น เอาไล่เฉย <laughs> ไล่เราเฉยอะ เนี่ยถ้าคุยกับคนนี้แล้วไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ให้เข้าไปคุยกับคนข้างในเมื่อกี้นะครับ อ่า สำหรับ Monk นี่เดินไกลนิดนึงนะครับ แต่ว่าไอ้ monster ระหว่างทางเนี่ยไม่เก่งนะครับ อ่อนๆเอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนอาชีพคลาสสองแต่ละอาชีพนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็น้อยมากนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ หรือมีไลฟ์สดเนี่ย จะได้แจ้งเตือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับผม